านเยอะนะคะ แต่ว่าขอพูดนิดนึงนะคะ เพราะว่าสื่อส้มยังเล่นข่าวเรื่องอุยกูร์ไม่เลิกนะคะ แล้วก็ลามถึงนะคะ การพูดถึงอ่ะเขาบอกสภายุโรปเนี่ยประณามไทยเรื่องส่งอุยกูร์กลับจีนนะคะ มติเอกฉันท์ประมาณแบบมติท่วมท้นอะไรอย่างเงี้ย ไม่เอกฉันท์หรอก ไม่ได้แบบมันมีงดออกเสียงด้วย สี่ร้อยแปดสิบสอง เสียง อ่ะ แล้วก็กดดัน กดดันปฏิรูป หนึ่งหนึ่งสอง ปล่อยนักโทษ การเมือง เดี๋ยว ต้นขั้วข่าวอยู่ไหน เออ ฉันก็ไปเม้นถามเว้ย ว่าเอ้ย ต้นขั้วข่าวอยู่ไหน แปลข่าวผิดหรือเปล่า เขาจะมายุ่งอะไรกับในประเทศของเรา ฮะ กดดันให้ปล่อยนักโทษการเมือง หนึ่งหนึ่งสอง ยุโรปจะมายุ่งอะไร ไอ้พวกนักโทษการเมือง หนึ่งหนึ่งสอง แต่ละคน มันไม่ได้มีพราวแพรวแสงขนาดคนทั่วโลก เนี่ยเขาจะมายุ่ง อืม แล้วยุโรปเขาก็ประณามเราแบบ งั้นๆแหละ ให้รู้ไง เออ เขาก็ประณามไม่งั้นๆแหละ อุยกูร์เนี่ยกลับบ้านกลับช่องไปกินข้าวกับครอบครัวเรามั่งก็บอกแล้วไงว่านักโทษเขาอยากกลับบ้านเอง เออ ถ้าเกิดว่าไม่อยากให้เราส่งกลับจีนแล้วทำไมยุโรปไม่ขอรับไปเลี้ยงล่ะ ให้สัญชาติล่ะ เออ และอีกอย่างหนึ่งนะ ฉันจะบอกให้ ทำไมจะต้องไปเชื่อยุโรปด้วย รู้เปล่าว่า เออ ไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่เรา เออ กฎหมายเนี่ย หนึ่งหนึ่งสอง แกคิดถึงอะไร รอสอหนึ่งหนึ่งสอง เรือรบอังกฤษมาเทียบประเทศไทยนะจ๊ะ เราเสียเงินให้อังกฤษไปเท่าไหร่ ฮะ เราเสียเงินให้อังกฤษไปเท่าไหร่ เงินถุงแดงที่รอสามเนี่ย เก็บหอมรอมริบเนี่ย จนรอห้าท่านแบบตอมพระทัยเลยอะ แล้วเมื่อก่อนเราเจริญสัมพันธ์ทำไมดีทำไมตรีที่ดีกับยุโรปมาตลอด แต่ยุโรปไม่เคยเห็นเราเป็นเพื่อนเลยนะ ยุคล่าอาณานิคมก็มาล่า อืม ยุคล่าอาณานิคมก็มาล่า เราเสียดินแดนนะ สิบสี่ ครั้ง อังกฤษกับฝรั่งเศสชาติในยุโรปเนี่ยมีเอียว เราเสียลาว เราเสียเขมรไป จนถึงทุกวันนี้เรามีปัญหากับเขมรในเรื่องราวของแผนที่หนึ่งต่อสองแสน เพราะฝรั่งเศสมันมาทำแผนที่มั่วๆซั่วๆทิ้งเอาไว้ แล้วก็มายึดถือกัน แล้วก็ยึดโยงกัน แล้วก็มีปัญหากัน ยุโรปมารับผิดชอบไหม ไม่จ้า ไม่เลย แล้วเรื่องฝิ่นสมัยก่อน อังกฤษเอาฝิ่นไปมอมเมาคนจีน จนกระทั่งคนจีนเนี่ยมาอยู่เมืองไทย ก็เปิดโรงฝิ่นด้วย เออ มีการติดฝิ่น มีการค้าฝิ่นมันเกิดขึ้น ก็ประเทศในยุโรปนี่แหละ เพราะเมื่อก่อนเนี่ยจีนเนี่ยเขาจะขายใบชาไปได้เยอะใช่ป่ะ ก็เสียดุลการค้า ก็เอาฝิ่นนี่แหละ มาเผยแผ่ แล้วก็ทำให้ติดกัน แล้วเกิดสงครามฝิ่น จำได้เปล่า อืม ถ้าเรานะยอมยุโรปไปทุกเรื่อง เชื่อยุโรปไปทุกอย่าง ป่านเนี้ยประเทศเราไม่เหลือแล้ว ไม่เหลือซากแล้ว โดน คนโน้นคนนี้มายึดครองหมด ตอนนี้ยุโรปเองเนี่ยเขาก็มีปัญหาเยอะ เขาไม่รับลี้ภัยเพิ่มแล้วนะ คนที่ไปลี้ภัยอยู่ยุโรปตอนนี้มีปัญหา คือคือเขาไม่รับอยู่ต่อ และไอ้พวกที่ประท้วงฮ่องกงฮ่องกงโมเดลไปอยู่ที่อังกฤษตอนนี้เกิดปัญหาอะไรขึ้นรู้ไหม ที่อังกฤษเนี่ยตอนนี้เนี่ย เขาไม่ได้ช่วยพวกนี้นะ ไม่ได้ช่วยเงินนะ รัฐบาลเขาไม่ได้ช่วยไม่ได้จัดหาที่อยู่ให้นะ มีไปนอนข้างถนนก็มี แล้วจีนทำยังไง บางคนโดนตั้งค่าหัวนะจ๊ะ หนึ่งล้านหนึ่งล้านหยวน นี่ไม่แน่ใจว่าหนึ่งล้านหยวนหรือหนึ่งล้านเหรียญตั้งค่าหัว ฉันจำไม่ได้ ฉันจำตัวเลขไม่แน่ชัด นะ อ่ะสมมุติว่าเป็น ตั้งค่าหัวไว้ล้านเหรียญเนี่ยเออ สมมุตินะ ใช่ป่ะสามสิบกว่าล้านอ่ะฉันไม่แน่ใจตัวเลขนะ ล้านเนี่ย หรือห้าล้านบาทไทยหรือสามสิบกว่าล้านบาทไทยแกเชื่อป่ะ ถ้าไอ้พวกที่พวกเนี้ยอยู่ประเทศไทยคนไทยจับส่งสถานทูตละ เราไม่ต้องจับส่งจีนนะวิธีการคือจับคนที่มีปัญหาทางการเมืองแล้วส่งเราจะรับค่าหัวใช่ไหมส่งที่สถานทูตจีนได้นะจ๊ะ นะตอนนี้ก็เป็นกังวลกลัวกันใหญ่เลยเพราะว่าค่าหัวแรงมาก แรงมากของเราค่าหัวล้านบาทนี่ก็แบบแรงแล้วของเขานี่คือ หลายล้านเลยอะ แล้วก็ในเรื่องราวของนะจ๊ะ สื่อที่นำเสนอ กดดันกดดันฉันถามหน่อยถ้าย้อนประวัติศาสตร์ไปดูฝรั่งเศสนี้เราเคยให้ช้างไปนะจ๊ะ ให้ช้างไทยเนี่ยเดินทางไปฝรั่งเศสให้คนฝรั่งเศสชื่นชมฟรีๆสมัยนโปเลียนโบนาปาร์ต นะ แล้วพอนโปเลียนเนี่ยพ่ายแพ้สงครามยับ โดนไล่โดนเนรเทศคือเขาจะเป็นชาติฝรั่งเศสเป็นชาติที่แบบว่า ทำดีเขาก็อวยยศ ถ้าทำไม่ดีเขาก็ไล่เลยเออเขาร้ายแบบแท้ทรูเนี่ยเออ เธอรู้ไหมว่าเขาทำยังไง ตอนนั้นขาดแคลนเนื้อล้มช้างจ้ะแล้วแล่เนื้อเอามาขายเอามาขายนะจ๊ะ อืม ช้างไทยเราที่เราส่งไปอะเอามาขาย มีความใจดีไหมมีความมีน้ำใจไหม มีความถ้าวันหนึ่งประเทศไทยเราเกิดปัญหาคนในยุโรปจะมาช่วยเราไหม คิดดูดีๆ เออแล้วสื่อส้มเลิกนำเสนอได้ละ กดดันปฏิรูปหนึ่งหนึ่งสองปล่อยตัวนักโทษ การจะปล่อยตัวนักโทษได้ประเทศอื่นเนี่ย เขาไม่ได้ใช้ความกดดันนะจ๊ะเขาใช้นักโทษแลกนักโทษนะจ๊ะ แล้วนักโทษคดีหนึ่งหนึ่งสอง มีนักโทษอังกฤษนักโทษฝรั่งเศส ฮะไหมนักโทษอิตาลีไหมตอนนี้อิตาลีนะจ๊ะก็ลบรูปนะคะที่ ประธานาธิบดีสองชาติกับยูเครนเซเลนสกี้ไปเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะตอนนี้ยุโรปเนี่ยกำลังโดดเดี่ยวอยู่ นะเรื่องการช่วยเหลือยูเครนโดดเดี่ยว โดดเดี่ยว เอ่อทางฝรั่งเศสเนี่ยเขาก็ ที่บอกว่าจะส่งทหารไปช่วยในยูเครนพี่ปูตินเราออกมาเลยว่ายังจำเรื่องนโปเลียนได้ไหม นะ แพ้ยับแพ้เยินแพ้จนไม่มีอะไรจะกินแพ้จนกรุงปารีสต้องล้มช้างแล้วแล่เนื้อมาเอามาขายเพราะผู้ดีไม่มีเนื้อดีๆกิน ขนาดนั้นเลยเธอ อ่ะ ถ้า อังกฤษฝรั่งเศสไม่มายุ่งกับเราป่านนี้นะจ๊ะแผนที่ประเทศเราเต็มเต็มจ้า เต็มพื้นที่ไปหมดเลย เราเสียดินแดนมาทั้งหมดสิบสี่ครั้ง เสียมากกว่าที่เรา เราขวานทองก็ถูกเฉือนไปเรื่อยๆนะ เสียมากกว่าตอนที่เรายังมีชีวิตแล้วก็ยืนอยู่บนแผ่นดินนี้อีกถ้าเธอยังคงที่จะแบบ ยอมยอมประเทศนู้นยอมประเทศนี้ทำตามเขาทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีจุดยืนนะบางโอ้ยเขาประณามเราเราต้องรับอุยกูมาเลี้ยง นี่นะฉันจะบอกอะไรให้เธอฟังหรือปะ ถ้าเกิดเราเนี่ยยอมเข้าไปหมดเนี่ย ฉันจะพูดให้เธอฟังบ้านที่เธออยู่ทุกวันนี้ก็ไม่เหลือ นะ เออ ยุโรปนะ หรือว่าข้างๆบ้านเราเนี่ย คงร่วมกันปล้นสะดมนะ นะเราไม่มีอะไรเหลือหรอก คือเราเป็นเพื่อนกันได้แต่เราก็อย่าลืมปกป้องตัวเอง เพราะว่า เราอะ มีทรัพยากรมีสิ่งดีๆในประเทศ ถ้าหากว่าเราไม่ป้องกันประเทศไม่มีทหาร ไม่มีอะไรเลยไม่มีตำรวจตระเวนชายแดนไม่มีอะไรเลย ประเทศเราจะสูญสิ้นทุกสิ่งทุกอย่าง นะจ๊ะ ประเทศในยุโรปตอนที่เขาล่าอาณานิคมเป็นเมืองขึ้นเนี่ยเขาขนทรัพยากรไปยังประเทศเขามากมาย ฮะ ฮะ แม้แต่อเมริกาแกเห็นไหมสมัยก่อนทับหลังนารายณ์ยังขนขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปอยู่ที่ชิคาโกเราต้องเราต้องไอ้นั่นเราต้องแบบ เราต้องแบบไปเรียกร้องมาแล้วทุกวันนี้พิพิธภัณฑ์ต่างๆทั่วโลก นะพิพิธภัณฑ์ต่างๆโดยเฉพาะพิพิธภัณฑ์ทางยุโรปเนี่ย มีสิ่งของมากมาย ที่เอามาจากประเทศในเอเชีย ของไทยเราด้วยเอามาได้ยังไงในยุคล่าอาณานิคมเยอะแยะไปหมดเลยยังไม่คืนใครเลย คำถามคือ เขาประณามอุยกูร์อะเราต้องทำตามเขาเหรอ หืมสื่อส้ม สื่อเอียงส้ม สื่อส้ม ฉันถามหน่อย เธอมีความเป็นคนไทยไหม เธอมีความรักชาติรักบ้านรักเมืองไหม เธออยากให้ประเทศนี้สูญสิ้นไปเหรอ นำเสนอแต่ละอย่าง นักการเมืองส้มก็เหมือนกัน เธออยากจะไม่มีแผ่นดินอยู่เหรอ แล้วเธอจะไปอยู่ที่ไหน ถ้าเธอไม่มีแผ่นดินนี้อยู่ ไม่ได้ว่าร่ำรวยล้นฟ้าจะไปอยู่ที่ไหนก็ได้ ไม่ใช่ นะ ฝากไว้ให้คิด เรามีผืนดินอยู่ เรามีข้าว มีอะไรกินเนี่ย และไอ้คนที่แบบมาเม้นแต่ละอย่างเนี่ย เม้นอะไรกันก็ไม่รู้ ไม่เรียนรู้ประวัติศาสตร์ ไม่เรียนรู้เทคโนโลยี สักแต่ว่าเอาความพอใจแซะนู่นแซะนี่ จนลืมไปว่า ยุโรปเคยทำอะไรไว้กับประเทศไทยบ้าง